พาลูกไปฉีดวัคซีนต้องเตรียมตัวยังไง วิธีเตรียมตัวนะคะ หมอขอแบ่งเป็นเตรียมตัวลูกและเตรียมตัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะสำหรับลูกนะคะหมอแนะนำว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนที่จะพาลูกไปฉีดวัคซีนควรจะเตรียมตัวลูกก่อนค่ะโดยการหานิทานที่เกี่ยวข้องกับการไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลให้ลูกอ่านลูกจะได้เข้าใจทำความคุ้นเคยแล้วก็ไม่กลัวมากค่ะหมอไม่แนะนำให้ผู้ปกครองบอกลูกว่าฉีดวัคซีนไม่เจ็บหรอกเพราะมันไม่ใช่ความจริงค่ะสามารถบอกลูกไปได้เลยค่ะว่ามันจะเจ็บนะลูกแต่มันเจ็บนิดเดียวแล้วมันก็เจ็บแค่แป๊บเดียวแล้วหนูก็จะหายเจ็บแล้วหนูก็จะไม่ป่วยบ่อยด้วยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันค่ะอย่าลืมเตรียมสมุดวัคซีนไปด้วยนะคะคุณหมอจะได้ลงการเจริญเติบโตและเขียนชื่อวัคซีนที่ลูกได้ในวันนั้นค่ะเตรียมบอกคุณหมอด้วยนะคะว่าลูกมีโรคประจำตัวแพ้อาหารหรือว่าแพ้ยาอะไรหรือเปล่าค่ะหลังจากที่ฉีดวัคซีนกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมถามคุณหมอด้วยค่ะว่าวัคซีนที่ฉีดตัวนี้จะมีผลข้างเคียงอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเฝ้าระวังบ้างเตรียมยาพาราเซตามอลเผื่อไว้ด้วยค่ะเพราะว่าเด็กบางคนอาจจะมีไข้หรือว่าปวดบวมบริเวณที่ฉีดได้ค่ะซึ่งภาวะพวกนี้เป็นภาวะผลข้างเคียงเพียงเล็กน้อยที่สามารถพบได้หลังจากฉีดวัคซีนไม่ได้อันตรายอะไรค่ะและอย่าลืมเช็ดตัวด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกมีไข้โดยทั่วไปจะค่อยๆดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วันค่ะมักจะมีคำถามบ่อยนะคะว่าลูกไม่สบายอยู่ไปฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าหมอไม่แนะนำให้ไปฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้สับสนว่าไข้นี้เป็นจากวัคซีนหรือเป็นจากตัวโรคค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกเป็นหวัดเพียงเล็กๆน้อยๆและกำลังจะดีขึ้นแล้วอันนี้สามารถฉีดได้ค่ะหากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอคู่คิดส์แล้วสอบถามคุณหมอคุณพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ